ที่การประชุมเอเปกนะคะซึ่งเปิดฉากขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการค่ะโดยผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ 22 รับรองปฏิญญาตามแผนการดำเนินงานปักกิ่งเพื่อนำไปสู่การจัดตั้งเขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิกภายในปี 2568 ค่ะโดยนายกรัฐมนตรีก็พอใจนะคะที่ทุกฝ่ายให้การต้อนรับเป็นอย่างดีและยืนยันว่าจะแก้ไขปัญหาในประเทศไทยอย่างดีที่สุดโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานค่ะ
การประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ 22 อย่างเป็นทางการ เป็นการหารือภายใต้ประเด็นการก้าวสู่การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในภูมิภาค และการส่งเสริมการพัฒนาอย่างมีนวัตกรรม การปฏิรูปเศรษฐกิจและการเจริญเติบโต โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวถ้อยแถลง สนับสนุนการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในภูมิภาค โดยเฉพาะเขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิก ลดความเหลื่อมล้ำเพื่อการเจริญเติบโตที่มั่นคงซึ่งไทยกำลังเร่งสร้างความแข็งแกร่ง และพร้อมเดินหน้าไปกับเอเปกในการขับเคลื่อนและเจริญเติบโตอย่างเท่าเทียมและยั่งยืน ที่ประชุมยังได้รับรองปฏิญญาผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ 22 ตามแผนการดำเนินงานปักกิ่ง เพื่อนำไปสู่การจัดตั้งเขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิกภายในปี 2568 และพิมพ์เขียวยุทธศาสตร์เอเปกเพื่อส่งเสริมการพัฒนาและความร่วมมือในห่วงโซ่คุณค่าโลกส่งเสริมเศรษฐกิจสีเขียว เศรษฐกิจสีน้ำเงิน และเศรษฐกิจอินเทอร์เน็ต รวมทั้งเห็นชอบในข้อตกลง เพื่อส่งเสริมการพัฒนาอย่างมีนวัตกรรม การปฏิรูปเศรษฐกิจ และการเจริญเติบโต โดยให้จัดการประชุมรัฐมนตรีด้านการปฏิรูปในปี 2558 โอกาสนี้ผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน และร่วมปลูกต้นสน ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ไม้มงคลของจีน ที่สวนซัมเมอร์การ์เด้นซึ่งเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงความมั่นคง และมิตรภาพที่ยั่งยืน เพราะต้นสนแม้อากาศหนาวก็จะไม่เปลี่ยนสี และเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งทางจิตใจ ส่วนงานเลี้ยงรับรองผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกและคู่สมรสค่ำวานนี้ รัฐบาลจีนได้จัดชุดผ้าไหมลายพื้นเมืองให้ผู้นำสวมใส่ โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยถึงการพบปะกับผู้นำประเทศต่างๆ โดยเฉพาะนายบารักโอบามา ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ว่าได้สนใจสอบถามถึงสถานการณ์ในไทย ซึ่งนายกรัฐมนตรียืนยันจะทำให้ดีที่สุด แต่ขอเวลาปฏิรูประยะหนึ่งก่อน
ทุกคนก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ผมก็บอกทุกประเทศ ว่า วันนี้ประเทศไทยสงบสุขพอสมควรแล้วนะแต่โดยเฉพาะยิ่งเรื่องประชาชนมีความสุข แล้วก็การท่องเที่ยวก็ดีขึ้น ก็ยังเชิญทุกประเทศไปเที่ยวเลย นะทุกประเทศไปเที่ยวทุกคนบอกอยากไปเที่ยวประเทศไทยเขาถามว่าสงบหรือยังผมบอกสงบแล้วไปได้เลย
ส่วนการหารือทวิภาคีกับนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีน นายกรัฐมนตรีย้ำว่าสองประเทศพร้อมร่วมมือรื้อฟื้น เส้นทางสายไหมเชื่อมต่อระหว่างไทยจีน โดยจีนพร้อมให้ความร่วมมือด้านยุทธศาสตร์ พัฒนารถไฟทางคู่ เพื่อเชื่อมโยงประเทศต่างๆในภูมิภาค เพิ่มขนาดรางจากรางรถไฟ 1 เมตร เป็น 1.4 เมตร โดยไม่ผ่านบริษัทใด
รถไฟในประเทศ เพิ่มทำ ประเภททางคู่ ถ้ามันสวนก็ได้1 เมตรส่วนหนึ่งก่อนมีจำนวนมากพอสมควรเพื่อจะเพิ่มระยะทาง ทางรถไฟให้มากขึ้น
หลังเสร็จสิ้นภารกิจนายกรัฐมนตรีออกเดินทางโดยเที่ยวบินพิเศษจากกรุงปักกิ่งไปยังกรุงเนปิดอร์สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาเพื่อเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 25 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน